ขอบคุณพ่อกำนันเอาท่านประธานสภาก็ แล้วก็เดี๋ยวก็เจอกันโอ้ถ้าว่าจะแยกจะได้กันต่อเดี๋ยวหัวหน้าเบิร์ดมานั่งด้วยกันปีบัญชา
ครับก็ กราบนมัสการพระครูศรีปิยโกศลนะครับ ท่านนายกท่านกำนันนะครับ ทุกท่านนะครับที่อยู่ในนี้นะครับที่ร่วมเสวนากันวันนี้นะครับ ความจริงเนี่ย ทุกท่านก็ไปดูแล้วนะครับของแม่คากับของมันเฮา ของมันเฮาเนี่ยผมมองว่าเป็นของที่สวยของแม่คาเนี่ยเป็นของที่รับน้ำเสียจากตัวตุ่มเมืองมันนะครับแต่ของมันเฮาเนี่ยรับน้ำความสะอาดจากดอยนะครับจากอ่างมันนะครับ คือ ความจริงเนี่ยผมอยากเห็นภาพเหมือนวันเนี้ยอยากเห็นของสวยน้ำใสนะครับไม่อยากให้มันมี ตำบลเนี่ยผมเป็นห่วงต้องว่าอาญาจะลกกออย่างกอว่าน้ำมันจะออกมานะครับ แต่ ผมยอมรับว่าผู้นำตำบลเฮาเนี่ยเข้มแข็งนะครับทุกภาคส่วนทุกส่วนราชการนะครับแต่จะทำ ของไม่ซุกเนี่ย จะไปได้เหมือนของแม่คาก็มันต้องอยู่ติดพี่น้องเจ้าบ้านมากกว่านะครับเหมือนพระครูโอเกีย ถ้าพี่น้องเจ้าบ้าน บ่ มีความสามัคคีบ่อิจฉากันอย่างครูว่าน่ะ ผมว่าของเนี่ยมันจะเกิดแล้วก็จะสวยด้วยนะครับแล้วถ้าไม่ซุกมีแรงท่องเที่ยวมันก็ดีนะครับเข้ามาไม่แอลไม่ซุกนะครับแล้วก็ตางลาดขึ้นบนสันเขาก็ไปกลางปูเลาะฝาแดงลงป่าเมียงลงไปหนองเล็งซ้ายไปกินข้าวหนองเล็งซ้ายมันก็จะวนอ้อมเอี้ย มันก็เป็นแหล่งท่องเที่ยวที่อำเภอแม่ใจมันจะวนอ้อมเอี้ย มันกับ พูดถึงถนนน่ะมันจะพ่วงไปจะไอเชื่อมไปด้วยกันหมดนะครับ ก็จะได้เดี๋ยว หมู่ผมมานี่อยากฟังความคิดเห็นของพี่น้องเจ้าบ้านมันจะว่า เฉพาะติดลำคลองนะครับการพัฒนามาตึงหมู่เก้าหมู่หนึ่งมันต้องพัฒนารวมกันด้วยเพราะเรื่องความสะอาดถ้าท่านไปดูของแม่ค้าคือความสะอาดมาอันดับหนึ่งนะครับ ไปที่ไหนถ้าเปิดหันเหมาะความสะอาดอะมันน่าเข้าน่าไปแอลนะครับเปิดแอลไปแล้วเปิดอยากจะเข้ามาแฮมนะครับอยู่ตรงเนี้ยคือไม่ใช่ว่าเอาเฉพาะคนในติดของนะครับคนในบ้านในอย่าง มันต้องทำเหมือนกันหมดนะครับโดยเฉพาะนี่ คนที่เป็นลักเก้าที่สุดก็คือปหลวงหมู่เก้าหมู่หนึ่งนะครับจะได้ฝากปหลวงหมู่เก้าหมู่หนึ่งนะครับก็คงมีมือเอกก่อนครับเดี๋ยวผมอยากจะฟังความคิดเห็นของพี่น้องเจ้าบ้านนะครับ
เอาเดี๋ยวเอาคุณตุ๊กก่อนเนาะ ในการพัฒนาแล้วก็เดี๋ยว ปหลวงหมู่หนึ่งด้วย ต้องขอบคุณปหลวงหมู่หนึ่งหน่อย เดี๋ยวตั้งทุกปหลวง เดี๋ยวก็ปีสมศรีเนาะ
เจ้ากราบนมัสการพระครูนะเจ้าท่านนายกท่านกำนันและก็ผู้นำชุมชนและก็แขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะคะ หมายความว่า ต้องขอบคุณทางคณะทำงานตีทำให้เกิดของแม่สุกนี้นะเจ้าก็คือมันเป็นสิ่งที่ภาคภูมิใจนะเจ้าจากน้ำตาสู่ของแม่สุกเนาะแต่ก่อนเปิดห้องกันว่าน้ำตา จากนั้นมันก็มาสู่ของแม่สุกอย่างสวยงามถามว่า ถ้าเขาอู้ถึงว่าถ้าเขาจะให้เกิดอย่างของแม่คาเนี่ยสิ่งที่มันจะตัวมาถ้าอู้ง่ายๆเนี่ยเจ้าบ้านเปิดก็จะถามว่ามันจะได้อย่างเกิดขึ้นแท้ที่จริงแล้วอะ ถ้ามองเห็นน่ะเม็ดเงินจะเข้าสู่ชุมชนเขาอย่างหนักเลยนะเจ้า คือเขาง่ายๆเอาถ้าเปิดมาการกินมาแล้วเจ้าบางคนคิดว่าบ้านบ่ได้ติดของเปิดอย่ามากินไอ้หยังกินจะได้อันนั้นเดี๋ยวเขาก็คิดกันแต่สิ่งที่รายได้จะเกิดขึ้นมาก็คือหนึ่งตีจอดรถ บางคนอาจบ้านไก่อาจจะทำเป็นตีจอดรถหันได้รายได้มั้ยละ บางห้องบอกว่าฉันมีห้องน้ำ ก็ต้องสร้างห้องน้ำขึ้นมาเรื่องกินเรื่องห้องน้ำเรื่องจอดรถเรื่องความสะดวกสบายหมู่นี่จะเกิดก่อรายได้ให้กับชุมชนทั้งหมดเจ้าและที่นี่ก็จะมองเห็นว่าสิ่งที่เขาจะได้ถ้าเขาแยกกันเป็นกัน มองถึงของแม่ค้าแล้วมองไปย้อนถึงเปิดห้องวัดถนนคนเดินเจียงคานเจ้าที่แม่เจ้ามาเปิ่นก็จะมีการตักบาตรในต่อเมื่อถ้าสมมุติว่าเขาเอาบวรเข้ามาแล้ววัดมีส่วนรวมถ้าเขายังให้เป็นแลนด์มาร์คแหมอ้าวตักบาตรพายเรือเหรอ เขาเอาเรือมาตักบาตรกลางหน้าแม่เจ้ามาแขกเปิดไอ้หยังเปิดโฮมสเตย์เจ้าใดในชุมชนของเขาคำว่าโฮมสเตย์คืออย่างน้อยต้องมี 4-5 หลังขึ้นไป บ้านไผ่ก็ได้บ่จำเป็นต้องแต่งใหม่เจ้าห้องได้ว่างจัดให้เป็นโฮมสเตย์เจ้า เปิ่นเข้ามาอยู่หันได้ติพักแหมละ เจ้าแม่เจ้ามาตื่นมาขายหยังดอกไม้อาหารตักบาตรนั่นได้ติ๊กๆเจ้ามันได้เจ้าแต่ต้องก่อเกิดนะเจ้าต้องร่วมมือกันขนาดนักว่าจะให้เกิดจะได้ในชุมชนของเฮานะคะมันจะมองเห็นหลายอย่างตอนนี้สิ่งที่ท่านนายกมองก็คือเรื่องของต้นไม้ไอ้หยังนี่เนาะกะมันก็จะมีหลายอย่างที่เขาจะต้องมาอู้กันในแหมวาระหนึ่งเจ้าตอนนี้คือทำยังไงให้ ชุมชนเขาเข้าใจว่าสิ่งที่ทำเนี่ยมันจะต้องร่วมมือช่วยกันนะเจ้าแล้วก็ตระหนักที่สุดก็คือเรื่องของการรักษานะเจ้าเหมือนกันถ้าตราบใดที่เขาแบบช่วยรักษาให้มันงามไปตลอดเนี่ยมันก็แค่เกิดแค่แวบๆบ่ได้อ้างถึงตีอื่นเนาะแต่ยกตัวอย่างแต่บ่เอ่ยชื่อนะเจ้าอย่างแปลงห้านมาขายผักกาดผักควายอ่ะมันก็เหมือนตลาดเป็นห้องว่าตลาดบ่ได้เนาะมันบ่ได้ยั่งยืนเจ้าไม่แรงมาขายของเมินไปเมินไปมีผักมีอย่างมาขายเกาะกาดวอยเนี่ยเจ้ามันเกาะมายั่งยืนแต่เขาจะย่างให้จะได้ให้มันยั่งยืนเนี่ย เนี่ยแต่มันก็จะลำบากใจตรงว่าเคยอู้กับหลายๆบ้านเนาะบอกว่าเปิ่นก็ได้บ่ได้มีทุน มาตัดจุดนี้อันนี้ก็จะเป็นปัญหาสำคัญแถมอย่างหนึ่งเจ้าแต่ว่าก็เลยอู้ไปเล่นๆว่าเฮามีตีเฮาอาจจะเจ้าให้นายทุนมาช่วยดูแลตรงส่วนนี้อีนะเจ้าตีส่วนนั้นอาจจะแบ่งเป็นฮื้อเจ้าฮื้อเปิดมาแบ่งเป็นล็อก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 อีนะอันนี้คืออู้เล่นๆกันมาได้เจ้าว่ามันจะเกิดรายได้จะอีถ้าเฮาร่วมด้วยช่วยกันแล้วก็ร่วมมือ มันจะเป็นซอฟต์พาวเวอร์ชนิดหนึ่งที่เข้ามา อาจจะมาจัดลอยกระทงอีนะเจ้าก็จะเป็นกิจกรรมที่เข้ามาแล้วถ้าจัดลอยกระทง3 วัน 4 วันถ้าสมมติเนี่ยดีๆอ่ะรายได้เข้าชุมชนขนาดนักอีเนี่ยก็กึดไปจะอีเจ้ากึดอันนี้คือกึดหากระหอมรายได้ฮือชุมชนอย่างเดียวเจ้าแต่ยังไม่ได้วางแผนเรื่องอื่นเนี่ยนะเจ้าแล้วก็สิ่งที่มองเห็นคือทัศนียภาพหลายจุดตีน้องเดินแอลกูแรงหรือแม่เจ้านะเจ้ามันจะมีหลายจุดมากที่ว่าถ้าสมมุติว่าเขา ไปอยู่ตั้งบ้านประมวลพออ่ะมันจะเห็นดอยนอกนอกหัวงัวทัศนียภาพจะงามตะวันตกจะงามแต่ถ้าไปตะวันออกมันมาหันแต่ถ้ามาโซนตั้งลายตั้งนี่เจ้ามันจะหันทั้งตกทั้งออกอันนี้ก็เป็นส่วนตีเป็นห้องว่า วิวเจ้ามันจะเป็นวิวคือแลนด์มาร์คที่จะเป็นจุดเช็คอินได้หลายๆอย่างอีนะเจ้าก็คือมองนะกับอู้ตลอดแม้กระทั่งอู้กับตีอันโคกหนองนาเปิ่นก็บอกว่าตาตีหลังอาคารอเนกประสงค์หมู่ฮั่นเปิ่นก็จะทำเป็นอาร์ตพาราไดซ์คือเปิ่นจะแยกเป็นภาพวาดเจ้าเป็นภาพวาดเป็นอย่างขึ้นมาอ่ะก็คือมีหลายจุดมากตีเฮามองแล้วว่ามันจะงามไอ้นะเจ้าแต่ ก็มีแหมหลายเสียงสะท้อนมาว่ามันจะยั่งยืนก็เหมือนตีเฮาว่านั่นเนาะแต่ถ้าชุมชนช่วยกันยังได้มันตึงยั่งยืนเจ้าเพราะว่ามันเป็นบ้านเฮาเนี่ยเป็นตีอยู่ของเฮาเป็นตีเฮาจะต้องอยู่ตลอดนี่นะเจ้าแล้วก็ จะมองหลายๆอย่างที่เขาจะยากก็คือเรื่องของอยากฟังในเรื่องของแสงไฟหรือว่าความปลอดภัยก็มองว่าถ้าเราออนโต๊ะน้ำรถเจ้ามันบอกมีตังขึ้นอะไรอย่างจะยากก็คืออันนี้ก็คือคงจะเป็นสิ่งที่เขาจะต้องอู้ต่อยอดกันไปเรื่อยๆนะเจ้าก็อันนี้ก็เริ่มต้นเอาแต่อีก่อนเจ้าขอบคุณเจ้า
ถือไม้ก็เอาต่อเลย เวทีนี่มันเป็นที่
เจ้าค่ะ อยากจะบอกว่าพอในข่าวนักกว่าพอสถานที่จริงก่อนเจ้า ในข่าวค่ะ สวยมากค่ะ สวยมาก ถามว่าตัวเองเคยไปคลองแม่ข่าก็ค่ะ ไปเจียงใหม่บ่อยแต่บ่เคยได้แวะไปค่ะ ก็เลยนั่งคุยกับน้องเอ็ดว่าของเปิ่นงามก็มันกรีดดีนะคะ ก็คือถามมานี่พอในข่าวของเฮากว้างมากเจ้าหันแล้วก็ ลักพอเปิ่นเริ่มเดินออกกำลังกายนะเจ้ายังคุยกับป้าหลวงหมู่นึงเลยป้าหลวงป้าหลวงป้าหลวงจะขายอะหยังอีนะวันนั้นคุยกันเล่นนะเจ้าก็มองเหมือนคุณจิ๊บค่ะ คือมันมีอู้เรื่องของป้าหลวงจะขายอย่างนี้แบบบอกต่อแล้วนะเจ้าเนาะเราคุยกันเองนะเจ้าในส่วนตรงนี้นะเจ้าก็ช่วยกันก็คือแสดงว่าก็มีแนวคิดที่จะพัฒนาเศรษฐกิจเหมือนคุณจิ๊บว่านะเจ้าแล้วก็ในเมืองเรื่องของความปลอดภัยนะเจ้าเรื่องของส่งเสริมในเรื่องของสุขภาพในเรื่องของการเดินออกกำลังกายอาจจะเป็นสถานที่ สาธารณะออกกำลังกายนะเจ้า อ๋อค่ะ
ฝั่งนี้ครับ
ต่อนะเจ้า <laughs> ก็คุย
นายอำเภอครับนายธีรัตน์จันทิมานายอำเภอแม่ใจครับ
น้องก็ว่าเอ๊ะบักใกล้บักติดคล้องแต่เฮาก็เป็นปีเป็นน้อง อาจจะมาจองสักรอบเหมือนกันนะเจ้ายังคุยกันพัฒนาช่วยกันพัฒนานะเจ้าเนาะเหมือนคุณจิกบานะเจ้า
มาร่วมเสวนาด้วยครับวันนี้ครับ
เดี๋ยวเอา ปลงมือนึงก่อนอ่ะ มือนึงแล้วเดี๋ยวปีหมนฮะ แล้วท่านนายอำเภอก็จะมาช่วย ขับเคลื่อน
ครับผมก็ขอเรียนท่านนายอำเภอนะครับแล้วครับนมัสการนะครับท่านพระครูนะครับแล้วท่านนายกครับแล้ว ท่านผู้กำนันนะครับท่านรองนายกนะครับแล้วก็ ผู้เข้าร่วมนะครับที่การเวทีสัมมนาในวันนี้นะครับเนาะ ครับ ผมก็ภูมิใจนะครับดีใจนะครับที่ว่าของมันไปสู่เขานะครับที่ว่าได้เจริญมาถึงขั้นนี้นะครับเป็นจากตะกอนเนาะ จะเป็นปลาโคปลาบงเนาะห้วยเขาก็ เหมาะสะอาดเหมือนเดียวนะครับแต่เดี๋ยวนี้มันก็ พัฒนาไปนักนะครับแต่ว่าตั้งนายกเปิ่นก็ช่วยส่งเสริมนะครับเนาะตั้งโครงการอย่างเพิ่มเติม เขาก็จะขอให้หมู่ชาวบ้านเขานะครับก็ช่วยกันทุกอย่างนะครับเดี๋ยว เขาจะออกแบบความคิดเห็นอย่างที่ว่าจะพัฒนานะครับต่อไปจะได้นะครับ ก็ขอให้เขาช่วยกันออกความคิดนะครับแล้วตั้งนายกตั้งกลุ่มนั้นตั้งท่านนายอำเภอเปิ่นก็ พร้อมที่จะช่วยนะครับเพราะหมู่บ้านของเขานะครับให้มันเจริญนะครับเพื่อเป็นแหล่งท่องเที่ยวนะครับต่อไปตั้งวันข้างหน้านะครับ แต่ความหวังเขาก็ ทางหวังไปก่อนนะครับแต่ว่าอย่าเฮอเจริญอย่างของเปิ้นเร็วๆมันก็เป็นไปไม่ได้นะครับก่อนเป็นไปนะครับ มันก็อยู่กับที่พี่น้องชาวบ้านเขานะครับจะได้ช่วยกันนะครับ ครับผมก็ขอกราบขอบคุณนะครับทั้งท่านนายอำเภอและก็ท่านนายกนะครับครับ
ค่ะกราบนมัสการพระคุณเจ้าค่ะกับเรียนท่านนายอำเภอท่านนายกท่านกำนันแล้วก็ผู้เข้าร่วมทุกท่านนะเจ้าวันนี้ในส่วนของโรงเรียนนะเจ้าถ้าเอาส่วนตัวก่อนเนาะมานั่งฟังในที่นี้ทุกอย่างที่อู้มามันเป็นโอกาสหมดเลยเจ้ามันเป็นโอกาสแล้วก็เราได้รับการ เอื้ออำนวยความสะดวกทั้งงบประมาณเนาะทั้งเรื่องบุคลากรทั้งเรื่องอย่างหลายๆอย่างนะเจ้ามันเอื้อให้เกิดสิ่งนี้นะคะแต่ทีเนี้ยเมื่อมีโอกาสแล้วอะค่ะมันมีการเปลี่ยนแปลงการเปลี่ยนแปลงเนี่ยมันก็อยู่ที่ว่าคนรับได้รับบ่ได้มันมีหลายกลุ่มหลายหลายรุ่นหลายรอบนะคะที่เราจะมาอู้กันนะคะพอมีการเปลี่ยนแปลงแต่เปลี่ยนแปลงถ้าเปลี่ยนแปลงในทางที่ดีมันก็มีการพัฒนาเนาะพอพัฒนาเสร็จ มันก็มีโจทย์ว่าเรื่องของความยั่งยืนนะเจ้าบ่ว่าจะเป็นเศรษฐกิจกาเรื่อง ในชุมชนในหมู่บ้านรายได้จะเข้าอย่างใดนะคะจะมีทิศทางอย่างใดต่อไปเนาะค่ะก็มองดูว่าโจทย์มันก็คือเรื่องของการยั่งยืนแต่ว่าสิ่งที่ได้ฟังมาวันนี้ตะกี้เนี่ยค่ะมันก็คือมันเริ่มต้นด้วยปัญหาด้วยความต้องการแล้วมันก็มาจากใจอะค่ะที่เขาจะดำเนินการเพราะฉะนั้นมันบ่ได้ยากที่จะขับเคลื่อนนะคะแล้ว ภาคของการศึกษานะเจ้าส่วนที่จะมาเติมเต็มเนาะมันก็ต่อยอดมาจากงานของอำเภอนะคะเรื่องของ เศรษฐกิจพอเพียงเรื่องของโคกหนองนานะเจ้าเรื่องการจัดการเรื่องน้ำเรื่องอย่างที่เขาได้รับข้อมูลมาจากอำเภอแล้วมาปฏิบัติต่อในสถานศึกษาเนี่ยมันก็ต่อยอดไปได้นะคะที่จะเอามาเสริมเติมเต็มนะคะบอกรวมไปถึงเรื่องของศิลปะวัฒนธรรมในโรงเรียนเขาก็ในโรงเรียนชุมชนบ้านแม่สุกก็มีครูศิลปะนะคะมีนักเรียนที่สนใจดนตรีอันนี้มันก็จะมาต่อยอดได้นะคะแล้วก็คงบ่ได้เป็นการยากแต่ว่า สิ่งที่ยาก ที่คิดไว้ก็คือว่าจุดแรกที่เขาจะเห็นนะคะมันคือ first impression เขาจะฉายภาพอย่างใดฮือภาพแรกที่มันออกไปเนี่ยฮือมันเป็นการดึงดูดความสนใจฮือมันเป็นภาพประทับใจที่จะดึงคนดึงอะไรอย่างดึงหลายๆอย่างเข้ามานะเจ้าเพื่อที่จะให้เกิดการพัฒนาเนี่ย ตรงเนี้ยที่ยากเจ้าซึ่งมันจะต้องมาคุยกันนะคะเพื่อที่จะหาจุดนั้นแล้วก็ภาพที่ท่านพระครูได้เอ่ยไว้ว่า มันมองจะได้ออกเหมือนกับว่า ใครเริ่มต้นอ่ะมันยากนะเจ้าแต่ทีเนี้ยถ้าเกิดว่าเรามองว่า มันไม่ใช่จุดท่องเที่ยวแต่โจทย์อะค่ะประเด็นน่ะถ้าเกิดเขาอย่างเงี้ยคือมันเป็นจุดท่องเที่ยวแล้วก็ดึงดูดคนเข้ามานั่นน่ะคือจะได้มันจะได้ต่อยอดเพื่อให้เกิดความยั่งยืนเนาะที่สิ่งที่คิดไว้ก็คือว่าเนี่ย หาจุดยั่งยืนได้อย่างใดค่ะแต่ก็ไม่ยากเกินไปนะคะเนาะ ก็รวมกันตามนี้เจ้าเบื้องต้นของตัวอีก่อนเจ้าขอบคุณค่ะ
มีส่วนร่วมนะฮะคือโรงเรียนนะปลูกฝังให้ละอ่อน ครูอินครับเชิญครูอินก่อน เดี๋ยวท่านนายอำเภอแล้วก็พี่หนุ่มพี่สมศรีแล้วก็ พี่วิมลเนาะ
นมัสการพระคุณเจ้าแล้วก็ขอ
วิมล
ท่านนายอำเภอนะเจ้าท่านนายกนะเจ้าและปกกำนันแล้วก็
ท่านนายอำเภอ
ทุกท่านที่มาร่วมเวทีเสวนาในวันนี้นะเจ้าเจ้าก็ในส่วนของทางสกรอำเภอแม่ใจหรือว่ากศนนะเจ้าก็ ตอนนี้เป็นเปลี่ยนเป็นสกรนะเจ้าจากกศนนะเจ้าเนาะ <laughs> ค่อนข้างจำจะยากหน่อยนะเจ้า ในส่วนของสกรแม่ใจนะเจ้าซึ่ง อยู่ในพื้นที่นะเจ้าเนาะก็เป็นคนบ้านแม่ซุกตัวนะเจ้าเนาะเป็นคนอยู่ในพื้นที่นี่ก็เลยว่า จากที่ว่าคลองบ้านเฮาเนี่ยเป็นคลองที่ มันจะรกด้วยต้นไม้นะเจ้าเนาะซึ่งมองแล้วทัศนียภาพอย่างเนี้ยมันก็บ่ค่อยงามตาบ่ค่อยสวยงามแต่ซึ่งตอนเนี้ย เขาเข้ามาบ้านเฮาเนี่ย เข้ามาเห็นปุ๊บเนี่ย ภาพมันก็ดูสะอาดนะเจ้าเนาะโล่งหูโล่งตา มองแล้วก็สบายใจนะเจ้าซึ่งตอนเนี้ยเฮานะเจ้าคนในชุมชนเฮาเนี่ย จะต้องมารวมกันพัฒนานะเจ้าว่า เขาจะต้อง อันดับแรกเนี่ย คนในชุมชนเฮาต้องคือเปิ่นเป็นคนแบบ บ่ค่อยได้เห็นภาพอะอย่างที่มัน ได้ปรับคือหมายถึงว่าเราจะต้องตอนเนี้ยเราต้องปรับความคิดของเรานะเจ้าเพิ่นบอกว่าถ้าปรับความคิดชีวิตเราจะเปลี่ยนนะเจ้า เพราะฉะนั้นเนี่ยคนในชุมชนเรานะเจ้าเราจะต้องมาช่วยกันละว่า ภาพชุมชนของเราเนี่ยภาพที่เราอยากเห็นเนี่ย เราจะต้องมาช่วยกันเนี่ยจะได้นะเจ้าถึงจะให้ภาพบ้านเราสวยงาม แล้วก็เป็นจุดขายนะเจ้า ซึ่งในส่วนของกศนหรือว่าสกรเนี่ย ตอนนี้ตีมองนะเจ้าในชุมชนของเราเนี่ยกศนจะต้องมาส่งเสริมในเรื่องของอาชีพนะเจ้าหลักๆนะเจ้าเนาะซึ่งตอนเนี้ยเฮาในชุมชนเฮา ในของบ้านในซุกเฮาเนี่ยเฮาจะยะหยังคืออาชีพของในชุมชนเฮาเป็นจุดเด่นจุดขายนะเจ้าแล้วก็เป็น สินค้าหรือผลิตภัณฑ์นะเจ้าที่ว่าเป็นจุดเด่น ซึ่งถ้านักท่องเที่ยวหรือว่าคนที่เป็นมาเยี่ยมชมบ้านเฮาเนี่ย จะเป็นอย่างตีของฝากนะเจ้าของชุมชนเฮาซึ่งตอนนี้นะเจ้าภาพที่มองคือ เป็นอย่างก็ได้ซึ่งตอนเนี้ยในชุมชนเฮาจะบ่มีอย่างที่เป็นจุดเด่นนะเจ้าเนาะก็ตอนนี้พยายามที่จะส่งเสริมนะเจ้า อาชีพให้กับชุมชนของเฮานะเจ้าอย่างเช่นเนี่ยในกลุ่มของเฮาในชุมชนเฮาเนี่ยจะมีภูมิปัญญาหรือผู้รู้นะเจ้าซึ่งเปิ่นจะเก่งในเรื่องของอย่างเช่นจักสานนะเจ้าเนาะอาหารหรือว่าขนมนะเจ้า เพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะต้อง